ให้มาที่คานยุค คานยุควางยาวลูกนี้มาแล้วก็เอาลงได้อยู่เพียงซูกระดก บอลไปติดมือของประสิทธิ์พดุงโชค
นี่ครับ นี่ดูอีกครั้งครับได้ลุ้นของยูพยองซูครับพยายามที่จะกระดกข้าม ศีรษะประสิทธิ์นะครับแต่ว่าประสิทธิ์ประสิทธิ์ในงานได้ดีครับจังหวะนี้
เอาบอลลงได้สวยมากกสิดิตให้มาเอาละครับได้ลองยิงครับเจนพบโอ้โหสวยยิงตัวต่อศูนย์ครับเจนพบโพขีทำ
นี่ครับ ครับพลิกแล้วแตกหนึ่งจังหวะครับกดด้วยเท้าขวาครับโอ้โหมือชนินเลยครับตรงตาข่ายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำชลบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สิบครับจากเจนภพโพกีครับโอ้โหยิงดีมากครับ
โอ้ คานยุก หยอดด้วยซ้ายลูกนี้ประสิทธิ์เกือบเกือบหลงเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ
ดูอีกครั้งครับ ชิดี้คันยุกเปิดลูกนี้ครับเกือบพลาดไปเหมือนกันครับประสิทธิ์
บอลมาถึงชานุกูล ให้กสิดิตกสิดิตหลบไปหนึ่งกสิดิตเข้าช่องมาให้เจนพบลูกนี้ยิง สองศูนย์ พบคนเดียวเหมาสองประตูเลย
ทำได้ครับชี้คาร์ดอีกแล้วนะครับ กสิดิตซีคาร์ดครับเนี่ยครับจ่ายมา แล้วก็โอ้โหสองคนนี่ครับ กามกฤษดากาแมนนพน
ตัวของนพนนท์เนี่ยยืนอยู่หลังเส้น ก็เป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับโอ้โหโปลิศเทโรไปสองประตูแบบนี้ จะเปิดเตะมุมเข้ามาลูกนี้ได้มองโอ้โหแต่ว่าบอลมันข้ามคานออกไปครับ
วันนี้ก็เป็นกัปตันทีมแทนธีรเทพวิโนไทยนะครับที่ไม่ได้ลงสนามแล้วไม่มีชื่อด้วยครับได้เทค
สารัต เปิดมาอยู่เพียงซูตวัดต่อวรชิตกระดกบอลมาให้เดนิสมูริโล มูริโลลองยิงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบครับปั่นด้วยซ้าย
ดูครับพลิกแล้วพยายามปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับ
มาทำบอลลั่นแต่ยังได้อยู่วชิตไหลมาคานยุกให้มายูพยังซูยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ เปิดมาคานยุกได้มงมาแต่ว่าลูกนี้ตรงตัวครับเดนิสมูริโล
โอ้โห ลิสเทโรเอฟซีดูอีกครั้งครับคันยุกเปิดมาแล้วเดนิสมูริโลมงครับแต่ว่าจังหวะลงของเลสลี่อัปโบนี่ครับ เหมือนจะก้นไปแทกกับพื้นนี่ครับ
คือหลักไม่มีเลยนะครับ
อืม
ลงไประหว่างก้นกับหลังเนี่ย
ไม่ตรงกรอบแบบข้ามคานแต่ว่าผู้
ล้ำหน้า
ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
ครับ
หม่งเข้าก็ไม่ได้ประตูครับ
ข้างหน้ายังมียูพยังซูเก็บได้ ยูพยังซูจิ้มคืนนพนนท์หยอดลูกนี้มามูริโลมงมา
ดูครับอยู่ไปยองซูหมุนกลับหลังมานพนนท์เปิดมาแต่ว่าจะหม่งกันลำบากครับสองคนประกบเซนวิชเลยนะครับเดนิสโมริโล ทั้งเลสลี่นะครับแล้วก็เฉลิมศักดิ์ครับทำให้
ต้องคืนกลับไปวรชิต เปิดลูกนี้ไม่ดีแต่ยังมีตัวรองลองยิงครับเคลิตโอ้โหต้องบินปัดทิ้งครับประสิทธิ์
โอ้โห
โอ้โหลูกยิงไกลของเคลิตนี่ถ้าลูกนี้ถ้ายิงเข้านี่ส่งเข้าประกวดได้อีกหนึ่งลูกเลยนะครับ
เนี่ยครับบอลไม่ถึงครับจินี่คันยุกแต่ว่ามันเลยถึงเคลิชครับจับหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยเท้าขวาครับบอลพุ่งจะมุดตุงตะข่ายอยู่แล้วครับแต่ว่าปัด
วันชัยฝากบอลมาบอลมาถึงกสิดิตถลำแล้วปล่อยเอกชัยยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของชนินเคลียร์ออกไป
โอ้ โอ้สี่ดูครับต่อบอลกันได้ดีแล้วลูกยิงของเอกชัยลูกนี้โอ้โห บอลพุ่งดีมากครับแต่ว่าชนินยังปัดไม่ได้
เปิดโด่งขึ้นหน้าไปยูพยองซูพักออกได้เอาครับยูพยองซูลองยิงไกลลูกนี้ก็ข้ามคานออกไป
อืม
แล้วก็ยังเป็นเทโรครับที่เก็บบอลได้ชุมพลให้บอลมาลูกนี้ของได้สวยมากวันชัยวันชัยเข้าซ้ายยิงติดบล็อกซ้ำอีกทีโดยยศศักดิ์ข้ามคาน
อือ โอ้โหยศศักดิ์ชวนะครับ ดูดึงบอลทำได้ดีครับวันชัย แล้วพยายามยิงไปเองนะครับแต่ว่าก็ไปติดครับ อันโตนิโอนะครับแล้วบอลมาเข้าทางยศศักดิ์ครับยิงลูกนี้มาแทนกสิดิตซิคาร์ดครับ
ลูกเตะมุมครับชลบุรีเปิดมายุพยองสู้อ้าวแล้วลูกนี้ได้มงโอ้โห
เอ้า
ออกไป
ดูครับลูกเตะมุมหม่งมายูยองซูแล้วบอลเลยมาถึง วรชิตครับหม่งลูกนี้หม่งออกไปเองครับเนี่ยพยายามที่ซ้ำลูกนี้ไม่ดีครับแล้วเดนิสมูริโลนะครับล้มไปแล้วแล้วบอลมาเข้าทางวรชิตคณิตสิบเป็นครับ
เบิ้ลจังหวะเดียวเข้าไปเดนิส บอลออกมาทางด้านซ้ายสัมพันธ์หยอดโด่งเข้ามายูพยองซูมงเช็ดมาวรชิตโอ้โหยิงลูกนี้ไปตรงตัวครับ
อื ม โอ้โหยิงด้วยเท้าขวาครับบอลเบาครับประสิทธิ์บรรโชครับไม่ได้ครับนี่ก็มงตั้งมายูยองซูแล้วนี่ก็ตวัดยิงครับรับหลุดแต่ตามมา รับได้อีกครั้งนึงครับประสิทธิ์บรรโชค ลูกนี้ไม่มีใครเลยนะครับวรชิต
มาที่คานยุก คานยุกออกบอลมาทางด้านซ้ายสัมพันธ์ เปิดลูกนี้เข้ามาเดนิสมุยโลมงเอ้าโหก็ยังไปเข้ามือของทางประสิทธิ์อยู่ดี
โอ้โห โอ้โห ดูครับเปิดมาลูกนี้ได้เทคตัวขึ้นโมงนะครับ อืม